สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กก็จะพามาชมดอกต้นอินซูลินนะคะ ก็บานแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือลักษณะดอกของต้น อินซูลินนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ ดอกเขาสวยด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่กำลังมีดอก ใหม่นี่นะคะ ดอกนี่เขาก็จะวนเหมือน ใบธงเกียวเนี่ยค่ะ ก็จะ วนบานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเดียวกันนะคะ ดอกสวยค่ะ นี่คือต้นเขานะคะ ต้น ถ้าปลูกไปนานๆ ต้นจะค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บอกไปว่าต้นเขา เนี่ยค่ะ จะ ลักษณะต้นจะเหมือนต้นเอื้องไหมนานะคะ แต่ว่า คุณสมบัติตัวนี้จะช่วยเหมือนลดน้ำตาลในเลือดนะคะ เนี่ยค่ะ ลองทานดู ลองแบบ ก่อนทานแล้วก็หลังทานนะคะ ลองเจาะเลือดดู แล้วก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามีหลายๆคนที่เขาทำคลิป ที่ต่างประเทศนะคะ ก็ เห็นทำแล้วก็น้ำตาลลดนะคะ อันนี้คือเป็นต้นใบใหญ่นะคะ พอแบบกิ่งก้านใหญ่ ก็ใบเขาก็จะใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ของทางอินเดียแล้วก็ข้ามมาถึงแบบ บ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ถ้าต้นเล็กๆ ใบเขาก็จะเล็กแบบนี้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ยิ่งต้นใหญ่ออกหน่อใหม่มาก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมลักษณะของต้นเขานะคะ นี่ นะคะ ที่ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทานได้นะคะโดยปกติเขาจะให้ทานวันหนึ่งไม่เกิน2ใบนะ แต่ว่าจริงๆจะทานแค่ใบเดียวก็ได้ถ้าเป็นใบใหญ่ๆนะ แบบเนี้ย แต่อันนี้ถ้าเป็นใบเล็กๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะทาน2ใบนะคะ แล้วแต่นะคะ สามารถเอามาชงชาได้ก็คือทำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้วก็ชงกับน้ำหรือบางคนก็ทานเป็นผักนะคะ เหมือนแบบเครื่องยำ เพราะว่าใบของต้นอินซูลินจะมีรสชาติเปรี้ยว จะมาทำปั่นน้ำแทนพวกใส่พวกมะนาวก็น่าจะได้นะคะ เห็นหลายคลิป ที่ต่างประเทศเขาทำก็คือเขาปั่นเป็นน้ำผลไม้ทานนะคะ น้ำผักและผลไม้ทาน แล้วก็มีเอามาทานสดเหมือนแบบ ประเภทคล้ายๆกับยำนะคะ เนี่ยค่ะ ลอง search คำว่า Insulin Plant นะคะ ก็จะเจอในหลายๆคลิปของต่างประเทศนะ เพื่อนๆก็ ลองไป search หาดูค่ะ ใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ มีเขาทำไว้หลายคลิปมากนะคะ ก็ เนี่ยแต่อย่าลืมนะคะ ถ้าจะทานก็แนะนำว่าให้ทานใบล่างๆก่อนนะคะ นี่นะคะ อยากทานใบไหนก็ได้ค่ะ เพราะเราปลูกเอง นี่นะคะ นี่ลักษณะใบ สำหรับคนที่เริ่มต้นน้อยๆก็ ลองทานดูแต่ว่าอันเนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมกรอบเชียว นะคะ ใบนุ่มค่ะ ฉีกง่ายไม่เหนียว ใบมีลักษณะเปรี้ยวนะคะ แต่คิดว่า ถ้าหากอยากไปทำอาหารเนี่ย น่าจะต้องใช้ใบแบบประมาณเนี้ย คือไม่แก่เกินไป แต่ทานได้ปกตินะคะพวกนี้ ใบเขาไม่ได้มีแบบว่าใหญ่มากนะคะ ทานเพื่อแบบควบคุมน้ำตาลของตัวเองจะทานวันละใบก็ได้ ไม่ได้มีปัญหานะคะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำตาล แต่สำหรับคนที่เป็นเยอะๆก็ไม่ควรที่จะทานเยอะนะคะ คือ ต้องค่อยๆสะสมเข้าไปในร่างกาย ไม่ควรที่จะทานแบบ หวบเดียวเงี้ย บางทีน้ำตาลอาจจะตกได้นะคะ อันนี้เคยมีข่าวว่าคนทานแล้วน้ำตาลตกนะ แต่ก็เนี่ยค่ะ อย่างน้อยทานวันละ1ใบ ก็ดีต่อร่างกายนะคะ เนี่ยค่ะ ทานละใบ นี่ค่ะ ดอกเขาสวยมากเลย แต่ว่าไม่อยากจับเมื่อวานจับไปดอกนึงนะคะ ร่วงง่ายมากเหี่ยวเลย นะคะ ดอกเขาสวยมากเลยอะนะคะ ต้นอินซูลิน ดอกอินซูลิน สวยจริงๆค่ะ อันนี้ก็จะปลูกประมาณน่าจะเกือบปีนะคะ นี่ได้มาน่าจะก่อนโควิดหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย น่าจะประมาณเกือบปีเหมือนกัน แต่ก็ กอนี้ขยายพันธุ์เรื่อยๆนะคะ เนี่ย อย่างเพื่อนๆก็เนี่ยนำไปขยายพันธุ์ก็คือเอาหน่อออกมา1หน่อ แล้วก็ขยายพันธุ์ 1ก็2 2ก็4อย่างเงี้ย เขาก็จะขยายเป็นกอเรื่อยๆ เพื่อนๆก็สามารถมีใบทานได้เรื่อยๆ โดยไม่มีวันจบนะคะ นี่เห็นไหม ใบใหญ่มาก ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ ใครสนใจต้นอินซูลินนะคะ ควบคุมเบาหวานใน เลือดนะคะ หรือว่า ควบคุมปริมาณน้ำตาลมากกว่านะคะ นี่ค่ะ ก็สอบถามต้นไปปลูกได้นะคะ สมุนไพรค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ